ไปกันเถอะ พวกเธอต้องชอบร้านกาแฟร้านนี้แน่นอน โอ้มีอะไรอยู่ในกล่องด้วยนะ น่ารักจังเลย ฉันรักลูกหมามาก พวกมันน่ารักมากๆเลยล่ะ แต่ว่าพวกมันไม่มีบ้านงั้นเหรอ งั้นเอาเจ้าตัวน้อยมาเลี้ยงกันเถอะ น่ารักจังเลย ฉันรักเธอ ของฉันก็น่ารักดูสิ มันตาโตมากเลย แกคือความสุขของฉัน แกมีพลังแห่งลม พลังแห่งพืชพันธุ์ ไฟ และน้ำ โอ้ว้าว ลูกหมามีพลังแห่งธาตุทั้งสี่ละ และตอนนี้เราก็มีพลังเหมือนกัน เจ๋งจังเลย ฉันดีใจจัง ลูกหมาน้อยให้พลังวิเศษกับเราล่ะ โอ้ว้าว ฉันควบคุมไฟได้ มาดูกันว่าฉันคือธาตุไหน มันคือธาตุน้ำ ส่วนฉันได้รับพลังแห่งพืชพันธุ์ละ ดูสิ ฉันฝันอยากควบคุมอากาศมาตลอดเลย พายุทอร์นาโดชัดๆ เจ๋งมาก ดูสิ ยินดีต้อนรับสู่ multi do ลูกหมาของเธอน่ารักมากเลย ของเธอก็น่ารัก ดูสิหูมันตลกจังเลย อุ้งเท้าก็น่ารักด้วยตาลักน่ารักจัง โอ้เรามาทำห้องนอนให้มันดีไหมเอาสิ เป็นความคิดที่ดีมากเลย เป็นการตอบแทนพวกมันพลังแห่งพืชพันธุ์ ที่นอนสำหรับลูกหมาทำมาจากเถาวัลย์ล่ะ และให้เพื่อมันนอนหลับสบายยิ่งขึ้น ฉันจะปูหญ้านุ่มๆด้วยล่ะ ดูสิเจ้าตัวน้อย เธอคิดว่าอย่างไงล่ะ เห็นไหมน่ารักมาก เยี่ยมเลย ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว อยู่นี่ก่อนนะ แม่มีไอเดียแล้ว ก่อนอื่นเราต้องเชื่อมแท่งเหล็กเข้าด้วยกันด้วยพลังแห่งไฟแบบนี้ โอ้ว้าว มันได้ผล นี่แหละที่เราต้องการ ตอนนี้ก็มาประกอบส่วนทั้งหมดให้เสร็จ เข้าด้วยกัน ต้องใส่หมวกกันน็อกกันไฟด้วยนะ เพื่อความปลอดภัยนะ เอาล่ะลงมากันเลย เวทมนต์นิดหน่อยบนนิ้ว มันออกมาเป็นที่นอนที่ยอดเยี่ยมแน่นอน คอยก่อนนะเจ้าหมาน้อย เป็นไงล่ะ ดูสิออกมาได้ผลจริงๆด้วย ตอนนี้ก็ใส่ฟืนลงไปเพื่อความอบอุ่นหืมขาดบางอย่างไปอยู่นะ ใช่แล้ว ฉันจะประดับมันด้วยไฟล่ะ วิธีแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย เจ้าตัวน้อยเธอว่าไงบ้าง ฉันพยายามหนักมากเลยนะ ฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อเธอเลย โอ้ดูสิ ที่นอนสำหรับลูกหมาที่สาวๆทำกันนะ โอ้ว้าวมันน่ารักจังเลย งั้นเรามาทำที่นอนให้เธอกันเถอะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องของเรา เธอจะอยู่ที่นี่กับเรานะ ทำตัวตามสบายเลยเจ้าหมาน้อย เธอชอบมันไหม อยากขยำสักหน่อยจัง ตอนนี้จะทำที่นอนจากอะไรดีนะ โอ้รู้แล้วใช้อากาศไงล่ะ เมฆจงมา เวทมนต์นิดหน่อย แล้วมันก็นุ่มมากเลย แล้วก็อีกนิดหน่อย และมันจะออกมาพร้อม ใช่แล้ว มันนี่เลยที่รัก มันนอนกันเลย นี่สำหรับเธอนะ โอ้โห ดูเหมือนเธอจะพอใจแหละ อยากรู้จังว่าเจสเป็นยังไงบ้าง รอแป๊บเดียวนะ ลูกแม่ พลังแห่งน้ำจงมา ดูสิ เห็นไหม มันออกมาเป็น ดูสิ อะไรนะ แอ่งน้ำงั้นเหรอ โอ้ไม่ได้อะเธอต้องรออีกสักหน่อยนะ อืม คิดออกแล้ว ทำไมฉันถึงคิดไม่ได้นะ ฉันมีฟองน้ำแล้วก็ปลาดาวด้วย วางปลาดาวลงไป แล้วก็น้ำนิดหน่อย แล้วก็ตอนนี้ใส่เวทมนต์ลงไป ใส่น้ำลงไปเพื่อให้มันนุ่มขึ้น แบบนี้แหละใช่แล้ว เธอคิดว่าไง ตอนนี้ก็ลงไปนอนเลย เป็นไงบ้างล่ะเธอชอบไหม ได้เวลาอาบน้ำแล้วล่ะ เฮ้ ฉันเป็นคนแรกนะ พลังแห่งอากาศออกไปเลยไปหมุนก่อน ช่วยฉันด้วย โอ๊ย อยู่เจ้าเล่ห์เอ้ย ฉันสอนบทเรียนให้เธอเดี๋ยวนี้ ก่อนอาบน้ำเราต้องแปรงฟัน ฉันชอบแปรงฟันมาก เราต้องแปรงฟันให้สะอาดนะ เดี๋ยวก่อนเธอลิลลี่ เธอยังชอบน้ำอยู่ไหม เดี๋ยวมาดูกัน เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ้า เธอสมควรแล้วล่ะ แม่จ๋า อะไรกันเนี่ย เธอทำงั้นเหรอเจส อ๋อ ถูกจับได้แล้ว ไม่มีทางเธอทำอะไรฉันไม่ได้ ฉันไม่ต้องเข้าก็ได้ แช่แข็งเธอไว้แบบนี้เลย โอ้ ไม่เอานะ เท่านี้แหละ บาย ไม่นะ อย่าทิ้งฉันไว้ในนี้ ควบคุมอากาศได้นี่มันเยี่ยมจริงๆเลย ความฝันของฉันเป็นจริงแล้วฉันบินได้ด้วย โอ้มีคนวางรีโมทไว้ตรงนี้ล่ะเจ๋งฉันอยากดูทีวีพอดีเลย โอ้โหขนมสายไหม ฉันอยากกินจัง เอ๊ะ เยี่ยมเลยตอนนี้ฉันมีรีโมทแล้วฉันจะเลือกดูอะไรดีนะ เอ้ยเผ็ดจังเลยอ่ะเอ้ย วู้เจ๋งจัง ฉันไม่พอใจเลยนะ โอ้ฉันมีไอเดียแล้วล่ะเอารีโมทขึ้นมาด้วยลมแรงๆแบบนี้เลย ไม่ฉันไม่ยอมนะเออ อีกนิดเดียวเท่านั้น ได้แล้วล่ะนี่แหละฉันสามารถเลือกช่องโปรดของฉันได้ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่ฉันเจอมันก่อนนะ เฮ้ฉันทนไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน พลังแห่งลม พลังแห่งไฟ เอาไปเลย โอ้ ผมของฉัน ไม่จริงนะโอ้ ให้ตายเธอดูนั่นสิ โอ้เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ใช่แล้ว โอ้สาวๆมาเป่ายิงฉุบกันไหมใครจะเป็นคนซ่อนใครจะเป็นคนหานะ เอาสิ กรรไกร ค้อน ฮะเธอเป็นคนหาล่ะ โอเคฉันจะนับแล้วนะหนึ่งสองสาม โอ้ว้าวตู้ปลานี่ฉันจะซ่อนในนั้นแหละเยี่ยมเลยบุ้ม ตอนนี้ฉันกลายเป็นปลาไปแล้วไม่มีใครหาฉันเจอแน่นอน ส่วนฉันจะแปลงร่างเป็นไฟล่ะ ซ่อนตัวอยู่ในเตาผิงนี่แหละ เอาล่ะ แล้วฉันจะทำยังไงดีนะ ที่นี่ก็ไม่ได้อะไม่ไม่ดีเลยงั้นตรงนี้แหละใต้โคมไฟไม่ได้เห็นแน่ๆโอ้ตรงไหนดีนะ ใช่แล้วฉันนึกออกแล้วล่ะฉันจะแปลงร่างเป็นต้นไม้ ไม่มีใครเจอฉันแน่นอน สี่ห้าฉันจะหาแล้วนะ ใช่แล้วมีคนซ่อนอยู่ตรงนั้นแน่นอน ฉันคือต้นไม้ฉันคือต้นไม้ ฉันเจอเธอแล้วล่ะ โอ๊ยทำไมลมแรงขนาดนี้ สวัสดีจ้ะ สวัสดีฉันเห็นเธอแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ น่าสงสารจังเลยแล้วคนอื่นๆอยู่ที่ไหนล่ะ โอ้ใช่แล้วฉันต้องเช็คเตาผิงสักหน่อย หืมแปลกจังเลยอืมช่างเถอะ โอ้ตู้ปลาน่าสงสัยจังเลยนะ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ฉันจะให้อาหารปลาเพื่อหาปลาตัวปลอมไงล่ะ ใครไม่กินก็คือไม่ใช่ปลาไง ใช่แล้วมาดูกัน อ่า ใช่แล้วปลาสีน้ำเงินไม่กินอาหารเหมือนปลาตัวอื่น อ๋อ เอาใช่แล้วเจส อ๋อเกิดอะไรขึ้นนะอ๋อ ฮะฉันเจอเธอแล้วล่ะ โอ้ฉันรู้แล้วว่าต้องหาเพื่อนคนสุดท้ายที่ไหน สาวๆมาตรงนี้เลย มีดอกไม้ด้วยนะน่าจะเป็นตรงนี้แหละ ใช่ที่ไหนล่ะตรงนี้ต่างหาก โอ้ ฮะทีน่าโดนไฟไหม้ละเย้เราเจอเธอแล้ว พวกเธอสนุกกันไหมงั้นอย่าลืมกด subscribe ช่อง multi do กดไลค์และแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆของเธอนะเราจะมีความสุขสนุกสนานไปด้วยกันนะแล้วเจอกันใหม่นะบาย